เอาน้ำออกหน่อย เอาน้ำออกหน่อย ผมรู้แล้วอะไรที่ผมอยากทำสองหนึ่งผมอยากทำอยากลองดูเดี๋ยวครั้งหน้าเขาทำให้ถึงใจแน่เลยทำให้พังนะครับ
อะไร อยากเห็นมอสถอดเสื้อได้ไหมคะ
So if you want, I'll be right there. Anything you want for you, my sweetheart.
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เจอกับอ้ำที่กระเทยรีวิวค่ะ ผู้ชายวันนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขาในทีวีมาบ้าง เพราะเขาเนี่ยก็มีผลงานผ่านหน้ากล้องเบาๆอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหน้าอย่างเงี้ยได้คือชอบส่วนตัว ก็เลยลองดิวดิวนะคะ ให้มาพูดคุยกันในกระเทยรีวิวค่ะ และแบบอืมเบื้องต้นเนี่ยคือสาแก่ใจ แต่ก่อนเจอเขานะคะ ทุกคนกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel พิมพ์ไปเลยนะคะกระเทยรีวิวค่ะ เราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน ตอนนี้เจอเขาเลยดีกว่านะคะ นี่เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อมอสพงศธรนะครับ
มอสอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ยี่สิบหกครับ
อายุเราห่างกันแค่ปีสองปีเองนะรู้เปล่า
เอาดีๆพี่เอาดี
แกหาว่าฉันเป็นคนโกหกเหรอ
ๆเชื่อผมเชื่อผมเชื่อ
ตอนนี้มอสสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสี่ครับ
ผิดค่ะ พี่มีให้เลือกแค่หกเจ็ดแปดหรือว่าเก้า
ไม่เคยวัดนะครับ พี่ต้องมาวัดให้ผมแล้วแหละ
งั้นเข้าไปในห้องน้ำนะ แล้วพี่วัดให้
ผมว่าเจ็ดผมไม่รู้ผมว่าเจ็ด
แล้วน้ำหนักตัวล่ะห้าสี่ห้าหกหรือว่าห้าแปด
สี่สิบมีไหมพี่ ห้าสองแล้วห้าสองห้าสองอันนั้นผมผมเล็กไงแต่อย่างอื่นผมใหญ่ไงของผมมันย้อยคือย้อยที่อื่นไงคือทุกคนบอกโอ้โหทำไมใหญ่จังหมอป่าครับไอ้นั่นฟาดปัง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 
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ก็ไลท์มิโคครับก็เดี๋ยวขึ้นรหัสตรงนี้นะครับ
น่า นิสัยส่วนตัวมอสเป็นแบบไหน
เป็นกันเองครับแล้วก็กวนตีนมากใช่ผมว่า
ไอความกวนตีนอะเชื่ออยู่ เพราะว่าตอนโทรคุยกันชะยังมีความรู้สึกเลยว่าทำไมเด็กคนนี้มันแบบกวนตั้งอะไรขนาดนี้
ไม่ผมเป็นกันเองไง
แล้วถ้าบอกข้อดีของมอสล่ะ ขอสามอย่างมีอะไรบ้าง
ข้อดีหาไม่เคยเจอเลยพี่
<laughs>
เอาใจใส่กันนะเอาใจใส่ทำให้ตลกอ่ะทำให้มีความสุขเป็นคนดีครับใช่ครับ
ดีนี่คือดียังไงเนี่ยจำกัดความนี้ดียังไง
ไม่เจ้าชู้ครับ
คนพูดไปขำไปอ่ะ มันดูเชื่อไม่ได้นะมอส
จริงผมเป็นคนดีอะผมเป็นคนดีจริง
สเปคสาวๆเป็นยังไงบ้างคะ แบบที่เราชอบขอสามอย่าง
หมวยครับขาวขาว ได้ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่แล้วก็ผิวเนียนๆครับผิวเนียนแล้วก็นมใหญ่ๆครับ
<laughs> ได้อยู่นะ โอ้ย แล้วถ้านิสัยล่ะ
เวลาผมพูดตีนอย่าด่าผมแค่นั้นแหละผมไม่ชอบโดนด่าผมชอบคน
ก็คือชอบคนที่เข้าใจเรา
พี่จะ ผมชอบแบบแย่สมมติผมแย่แย่แย่เขาก็จะด่าผมเขาจะด่าผมแล้วคือเล่นด้วยก็ไม่ได้อะ
มอสต้องเป็นแฟนพี่นะ เพราะว่าที่มอสพูดมาเนี่ยคือสเปคพี่เลย ถ้ามอสแย่พี่เนี่ย พี่จะไม่ด่าสักคำเลยนะ พี่ชอบให้มอสแย่
ออกมาถึงแย่แย่เล่นอย่างเงี้ยพี่อะไรครับพี่
แย่ <laughs> ปกติฉันเป็นคนเรียบร้อยนะ แต่ว่าฉันรู้ว่าคุยกับมอสต้องแบบนี้ก็เลยต้องเป็นคนทะลึ่ง
จริงเหรอพี่หน้าผมออกกระติบหน้าผมแบบไม่ค่อยรู้อะไรเลย
ตอแหลค่ะ เวลาไปเที่ยวที่ต่างๆเจอสาวๆเดินมาส่วนแรกเลยที่จะมองคืออะไร
รูปร่างพี่ดูแบบทั้งตัวก็จะผิวพรรณแล้วค่อยขึ้นดูหน้า
มีแฟนมาแล้วกี่คน
ถ้าที่นับก็เจ็ดคนครับ
เยอะมากนะ
เยอะอะพี่ผมยี่สิบหกแล้วสำหรับแฟนผมก็คือพวกที่แบบว่า
คืออะไรวะ
ตบมือไงตบมือไงตบมือ
แล้วกันอันนี้คือแฟนจริงๆนะเจ็ดคน
แฟนจริงๆดิ
แล้วถ้าแบบแขกรับเชิญล่ะเกินสิบไหม
ไม่รู้ไม่ได้นับไม่ ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีผม
ตอแหลค่ะกระเทยรีวิวเขาต้องคุยแต่ความจริงนะก็อย่ามาโกหกแบบนี้ไม่ได้
ผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบจุ่มอ่ะ
แล้วส่วนมากแฟนเจ็ดคนเนี่ยคือเลิกกันดีหรือไม่ดี
ที่มีแย่สุดก็คนหนึ่งอ่ะที่ผมจำได้ก็คือเขามีเสียเลี้ยงนะครับ <laughs> น่าสงสารปะชีวิตผมแบบว่า
ยังไงไหนเล่าเลยพูดมาขนาดนี้แล้วเล่าเลย
คบไปสักพักหนึ่งแม่งมีคนเหมือนกับไดเรกข้อความมาใน Facebook ว่า คอนโดที่จุดๆอยู่จุดๆอยู่จุดๆผมเป็นคนซื้อจุดๆๆๆเนี้ยน้องหน้าตาก็ดีนะน้องไม่น่าทำเลยเฮียผมแบบเอ้าไอ้เฮียกูทำอะไรผิดวะคือผมไม่รู้อ่ะถูกปะ
กลายเป็นว่าเราเป็นมือที่สามโดยที่ไม่รู้ตัวว่างั้น
ใช่พี่
แต่ถือว่าโชคดีนะถ้าแกเจอคนจริงคนเลือดร้อนสังหารเลยนะ
แล้วผมเจออย่างเงี้ยสองเคสนะอีกคนนึงแบบว่าคุยกันไปสามเดือนมั้งแม่งเหมือนกับว่าแฟนแม่งทักมาผมเว้ยอะไรครับพี่ผู้หญิงก็บอกจะเลิกจะเลิกรู้ป่ะแล้วผมก็คบต่อกันสองปีกว่า ความรักอ่ะเขาจะความรักป่ะพี่
เห็นแบบกวนตีนแบบเนี้ยอยู่กับแฟนก็กวนตีนป่ะหรือว่าแบบตัวเล็กๆน่ารัก
ว่าถ้าอยู่กับแฟนผมชอบจุ๊บพี่บีบนู่นบีบนี่แฟนอ่ะเหมือนผมโรคจิตอ่ะเวลาแบบเดินเดินอย่างเงี้ยเอามือสะกิดเงี้ย สะกิดสะกิดนมอ่ะ
สะกิดหน่อย แล้วเคยเจอแฟนศีลเสมอกันไหมแบบแฟนประเภทที่แบบว่าพอผู้ชายขึ้นมาปุ๊บแฟนก็แบบ
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มี
แล้วถ้าเจอแบบนั้นนะโอเคไหม
ก็ดีน่ารักดีนะผมว่ามันดูเป็นกันเองนะ
เป็นคนขี้หวงขี้หึงไหม
เมื่อก่อนนะหึงครับหึงมากเลยแต่พอแบบเราโตมาแบบคือเราไม่อยากก้าวก่ายชีวิตเขาเกินไปอ่ะเพราะสุดท้ายนอนด้วยกันกอดด้วยกันจบใช่ไหมพอ
น่ารักแบบเนี้ยเวลาอยู่กับแฟนอ้อนบ้างไหม
อย่างที่บอกผมชอบซุกอ่ะซุกซุกนมอ่ะถ้าพูดตรงเนี่ยซุกอก
เอส เอ็ม เอส เข้าค่ะบอกว่าไหนลองอ้อนพี่อ้ำหน้ากล้องหน่อยค่ะ
ตัวเองออนไลน์เขาว่า
ก็เมื่อคืนน่ะมอสบอกว่าจะทำเราห้าครั้งแต่มอสทำแค่สองครั้งเองเราไม่พอใจอ่ะ
เดี๋ยวก็ชินนะ
อย่าเพิ่งขำดิเอาใหม่ เอาให้มันจบๆเป็นเรื่องๆไปสามสองหนึ่ง
ตัวเองงอนเขาเรื่องอะไรครับ
เมื่อคืนเธอทำไม่ถึงใจเราอ่ะเราก็งอน
เดี๋ยวครั้งหน้าเขาทำให้ถึงใจแน่เลยทำให้พังนะครับ ไม่หมายถึงพังไงหมายถึงเอวผมพังไงเดี๋ยวผมจัดให้เลย อะไรพี่ก็เดี๋ยวผมจัดให้พังเลยไงเอาแบบเอาเรื่องสาแก่ใจเลยไงอ้อนไม่ค่อยเก่งพี่
อืมเอาเก่งอย่างเดียว
ใช่
รู้ไหมคะว่าตัวเราเนี่ยมีเสน่ห์ตรงไหนที่สุด
ผมว่าดั้งอ่ะคนชอบหาผมทำดั้ง
ไหนหันดิ
ไม่ทำไง
เออเออแต่เหมือนนะเอาจริงไหมมอสตอนนี้พี่คุยกับมอสอยู่นะถ้าพี่เห็นรูปมอสแบบนิ่งๆแบบณตอนนี้นะพี่คิดว่ามอสเป็นทอม
จริงเหรอ
จริง
ก่อนคนชอบหาผมเหมือนนั่นด้วยพี่ซีร้องเพลงอะไรวะ
อ่า
ง่ายๆเออใช่เมื่อก่อนนะ
อ่าอ่านักร้องที่เป็นเอ่อผู้ชายข้ามเพศฉันจำได้ซีกามิกาเซ่เวลาอยู่กับแฟนงอนแฟนบ้างไหมเอาเรื่องที่งอนนะไม่ใช่เรื่องที่หึง
ใช่ ก็มีบ้างครับงอนเรื่องแบบผมบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเวลานี้ไปกินนี่กันเวลาสมมติห้าโมงเนี่ยแล้วก็แฟนผมก็จะแบบว่าเหมือนกับสายอะผมก็จะแบบหงุดหงิดคือผมเป็นคนแบบวางแผนชีวิตอะเข้าใจ feel พี่
อ่าอ่า
สมมติผมอะสี่โมงอะเราต้องไปละได้เลทห้าทีนี่คือแบบบางทีครึ่งชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยมันชีวิตมัน slow life เกินอย่างเงี้ย
แกเป็นคนแบบตรงต่อเวลา
อ่าใช่ใช่
ประเภทเดียวกับฉันถ้าสายนะเต็มที่ให้ห้าถึงสิบห้านาทีแต่ว่าถ้าเกินครึ่งชั่วโมงเนี่ยเริ่มแบบเริ่มหงุดหงิดแล้ว
เออใช่ใช่
นี่มอสเห็นว่าไปออกรายการทีวีด้วยเหรอ
ใช่ครับไปออก
มีรายการอะไรบ้างคะ
Take me out I care รู้ไหมใครโสด
เราครั้งแรกเราไปออกได้ยังไงคือเขาไม่เห็น ไอ จี เราหรือว่ามีคนรู้จักแนะนำ
อ๋อเพื่อนผมมาฝึกงานอยู่แล้วคือตอนนั้นผมก็ไม่เคยออกรายการก็เลยไปออกซะ
โดนดับไฟไหมรอบแรก
เอาพูดตรงเลยพูดตรงๆก็คือเขาเชียร์ลิเวอร์พูลผมเลยปิดเลยผมจำได้เขาบอกลิเวอร์พูลผมปิดไฟดังปักผมเชียร์แมนยูผมเลยปิดเลยนั่นแหละคือเหตุผลของผม
อย่างนี้ก็ได้เหรอในชีวิตเนี้ยเคยมีกระเทยมาจีบไหม
มีนะมีทั้งทำเขาเรียกทำนม
สาวสองอะใช้คำว่าสาวสอง
สาวสองกับธรรมดาผู้ชายปกติ
เขาจีบเรายังไงบ้าง
พวกในไลฟ์ครับเขาเตาะเล่นๆครับเตาะเล่นๆเตาะปกติ
เคยกินยัง
กินข้าวเหรอครับถ้ากินข้าวก็กินทุกวัน
เอส เอ็ม เอส เข้าค่ะน้องมอสเคยโดนกระเทย ไหมคะ
หมายถึงอะไรพี่กระเทยยี่หรอ
อมค่ะ
ผมเหรอไม่เคยครับมีแต่จุ๊บแก้มครับ
สงกรานต์แน่ๆ
อาถูกต้องครับโอ้โหสงกรานต์เดือดจัดเลยครับ
ถ้าวันหนึ่งมอสเกิดแบบมีแฟนเป็นสาวเพศสองรักกันมากเลยดูดดื่มแต่ว่าที่บ้านบอกให้เลิกทำไงดี
ถ้าพูดจริงบ้านผมไม่ยุ่งเรื่องความรักของผมคือขอให้เขาเป็นคนดีพออย่าพาผมไปแบบเละเทะแค่นั้นพอ
แต่ฉันดูทรงแล้วคนที่จะพาเลเทะไม่น่าใช่กระเทยพาไปนะ แกนั่นแหละ
เชื่อไหมว่างๆชีวิตผมไม่มีหาเลยวันๆปุ๊บสมมติอะผมไลฟ์เสร็จเนี่ยตอนเย็นผมไปเตะบอลกลับมาไลฟ์ที่เนี้ยชีวิตตอนนี้นะแล้วก็ไปเที่ยวห้างกินข้าวสิผมไม่ได้กินเหล้าผมไม่ชอบกินเหล้า ผมอะไม่ค่อยกินเหล้าจริงๆนานๆกินทีต้องวันเกิดอันนี้ผมไม่ตอแหลนี่กล้าพูดเลย
เป็นคนรักสุขภาพหรอหรือว่าแค่ไม่ชอบเที่ยวแบบนั้น
ผมไม่ชอบกินเหล้ากับเบียร์เพราะว่ามันอ้วนคือผมต้องทำงานพวกนี้ไงผมก็ต้องแบบดูแลสุขภาพใช่ไหมแต่เวลาไปเที่ยวผมก็ไปแต่คือไปนั่งกินน้ำเปล่าดูวิว
ถ้าไม่เตะบอลไม่ไลฟ์ไม่ทำงานว่างๆทำอะไรบ้าง
ก็เล่นเกมครับแล้วก็มีมีแบบว่าเอาน้ำออกหน่อย เอาน้ำออกหน่อย
เดี๋ยวก่อน
ไปถึงลุกไปฉี่ลุกไปฉี่บ้างทำอะไรบ้างพี่ทำไม
ตอนแรกนึกก็แบบ เออ
มันก็มีบ้างนะพี่ถ้าคนโสดก็ทำอะไรก็ได้เนาะ
เออ ก็จะบอกว่าตอนนี้โสดว่างั้น
โสดครับพี่โสดมาประมาณตั้งแต่เมษา
ทำไมอ่ะทำไมโสดนานจังเลยมอส
ผมเลือกเยอะ
ชอบคนจีบก่อนหรือว่าให้เราไปจีบก่อน
ผมชอบไปจีบเขาก่อนผมชอบได้แต่ไปยากๆอ่ะผมเป็นโรคจิตเลย ยิ่งแบบสมมติสมมติผมจีบพี่อย่างเงี้ยแล้วพี่ไม่เล่นผมอ่ะกูต้องเอาชนะให้ได้
เอส เอ็ม เอส เข้ามาเลยค่ะไหนลองจีบให้พี่อ้ำใจอ่อนหน่อยแกมาจีบฉันแล้วฉันก็ไม่สนเชิดไม่แคร์เลยทำไงก็ได้ให้ฉันรู้สึกเขินแล้วก็ยิ้มกับแกหน้ากล้องให้ได้
สิ่งที่ผมกลัวที่สุดคือนี้แหละพี่ผมกังวลที่สุดคือเรื่องพวกจีบพวกนี้แหละ เมื่อคืนนะครับผมฝันว่าจระเข้กัดนิ้วสองนิ้ว ตื่นมาโคตรเจ็บเลยพี่รู้ว่าตื่นมาเป็นไง
เป็นไงคะ
เป็นอย่างนี้ครับ ไอ้มุกนี้ผมออกรายการด้วยนะเรื่องแค่นี้มุกผมมีมุกเดียว
เดี๋ยวพี่ลองจีบมอสดีกว่า
ได้แล้วพี่จอบ
มอสห้ามยิ้มนะ <laughs>
อะไรอะไรพี่ผมกำลังเก่งอยู่ไง
เดี๋ยวก่อนเด้ มอสขา
ครับ
เย็นนี้ว่างปะ
กี่โมงครับ
สักสองทุ่ม
โอ้ยกำลังดีครับเวลากำลังดีเลยจริงจริงฉ่ำๆเดี๋ยวผมส่งโลให้กันครับ
คอแห้งอ่ะคอแห้งอ่ะอย่าไปหา อืม
ผมใจง่ายมาก
<laughs> มันจะได้เรื่องไหมเนี่ย คือบอกอย่าเพิ่งขำขำไปก่อนแล้วอะ มอสเวลาอยู่กับแฟนทำอะไรกัน
กินข้าวอย่างกินนู่นกินนี่ครับพี่
ไหนบอกกลัวอ้วนไง
ไม่กินข้าวเสร็จก็ burn นะพี่ burn ต่อ
โอเค <laughs> คิดดีไม่ได้เลยอ่ะคือเข้าใจแหละว่าเขาอาจจะหมายอีกความหมายนึงแต่ว่าเราเนี่ยคือมองหน้าเราคิดดีไม่ได้เลยอ่ะ
เอาแบบให้ เอาให้สาแก่ใจเลยบอกว่าไม่พอใช่ไหมสองรอบเอาให้พัง
อืม <laughs> ชอบชอบ
พี่ชอบผู้ชายแบบไหนครับแบบนิสัยสเปคอะไรเงี้ย
แบบที่คุยหน้ากล้องตอนเนี้ย
จริงไหมเนี่ยพี่ผมเจ๊แอครอเลยเอาไง
จริงๆเอาจริงๆคือเธอบอกว่าที่เห็นใน ไอ จี เราทักไปเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายคลิปนะตั้งใจจะมาจีบจริงๆเออ
จริงไหมเนี่ยพี่ เขินเลย
เออ
And the way you make me feel, you make me wanna sing.
ในชีวิตมอสเคยมีเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องแย่ๆแล้วก็จำฝังใจจนวันนี้ไหม
เรื่องแย่ๆครับ
การมาเจอกระเทยรีวิว
ที่แบบฝังใจก็คือโดนกระทืบแบบมสามเนี่ย เราก็แบบว่าหน้าตาจิ้มลิ้มจิ้มลิ้มเราก็แบบเรื่องปกติที่เราต้องมีแฟนสวยตอนเด็กๆถูกไหมคือนักเลงก็ชอบแล้วคือนักเลงบอกให้เลิกเราไม่เลิกเนี่ยเราก็โดนเนี่ย
โดนหนักไหม
เหมือนก็โดนตบมั้งโดนตบโดนเตะอย่างเงี้ยโดนเตะหน้าน้องหลังอ่ะ
โอ้น่าสงสารจริงๆโอ้ย บุคลิกก็น่าจะเป็นคนที่กวนตีนมาตั้งแต่เด็กๆอะแหละ
ผมเป็นคนชอบแบบให้ทุกคนมีความสุขเลยพี่ feel เข้าใจ feel แบบคือเขาจะมองผมยังไงผมไม่สนหรอกแค่เขายิ้มพอพี่ผมอยากจะถามพี่บ้างจัง
อืม ว่า
พี่เคยเจอใหญ่สุดเท่าไหร่ หมายถึงตัวใหญ่พี่อย่าอย่าคิดลึกอย่าคิดลึกว่าตัวใหญ่สุดอะ
ห้าหกห้าแปดก็ได้อยู่นะ
นี่มันอะไรครับนี่
ไม่ใช่คนไทยไม่ใช่คนไทยอืมแกเป็นอะไรที่ทรมานมาก
เขาร้องเขาร้องไงฝรั่ง
ก็ร้องเหมือนคนไทยอะแหละ
ผมอยาก พี่ผมมาถามพี่ดีกว่าพี่ไม่ต้องถามผมแล้วจริงๆผมถามพี่สนุกกว่าเรื่องผมเลยและเจอเล็กสุดเท่าไหร่พี่
สี่สิบแปด
โอ้
ก็คือเลิกกันเลยเอาพูดจริงเราเป็นคนแบบว่าชอบแบบ ความอลังการอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเจองานเล็กเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันไม่สาแก่ใจอีชอยอ่ะมอสร้องไห้แล้วว่ามอสร้องไห้
อ่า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  ร้องร้องไห้อะไรพี่ไม่เกี่ยวแล้วก็
ผมเสียใจเลยอ่ะเพราะผมสี่แปด
สี่สิบพี่แต่ถ้ารวมไข่ยับไปด้วยกันมันสี่ห้าสิบกว่า
งานกลุ่ม
เขาบอกอุ้ยทำไมของเธอใหญ่จังผมบอกอุ้ยไม่ใหญ่เนี่ยผมยับไปทั้งไข่
มีความสามารถพิเศษอะไรอย่างอื่นบ้างไหม
สามารถยกคนลอยได้พี่โดยการ
ด้วยด้วยด้วยอะไร
โดยการใช้ลิ้นแล้วก็ใช้มือสองนิ้วพอล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
พี่ว่าความสามารถพิเศษของแกถ้าจะให้พูดตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องทักษะการพูดจานะพี่ว่าแกเป็นคนพูดเป็นนะพูดเก่งด้วย
ผมพูดมากเหรอ
พูดมากแบบพูดเก่งมันคนละเรื่องกันพี่ว่าแกพูดจาแล้วมันชวนชวนคุยอ่ะดูน่าฟังดีอ่ะ
แต่ผมจะบอกให้ตอนปีหนึ่งเนี่ยที่มันมีประกวดดาวเดือนผมพูดชื่อตัวเองผมยังหน้าแดงจัดเลยนะ
ชื่อจริงว่าอะไร
จริงๆพี่พงศรันพันรัตน์พี่ก็จะฟีว่าคนไม่เคยพูดไม่อะแล้วคือเวลาพูดไม่แบบเชี่ยหูแดงหูแดงหมดทุกอย่างเลย
แล้วอย่างอื่นแดงไหม
แต่หลังๆค้ำๆพี่ผมก็งงไม่ค่อยโดนแดดทำไมมันค้ำก็ไม่รู้ขาผมขาวมากผมลองวัดดูไอ้เชี่ยมันค้ำจากวัดแดดก็ไม่
เอส เอส เข้าค่ะอยากให้น้องมอสลองทำเสียงโดนมีดบาดให้ฟังหน่อยค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เอาใหม่มีดบาดนิ้วหนึ่งที
อ๋อ
มีดใหญ่ขึ้นโดนบาดมือเลย คือคนดูหน้าจอตอนนี้วิ่งไปห้องน้ำแล้วนะคะ มีอะไรที่ยังไม่เคยทำแล้วอยากลองทำนะ
อันนี้สาระหรือว่าอะไรพี่เอา
อ่ะแล้วแต่เลยคิดว่าฉันเป็นคนยังไงก็ตอบอย่างนั้นมา
ไม่รู้ว่ามันผมไม่รู้อยากทำเลยเหรออะไรก็ได้ชีวิตผมอะ
มีอย่างหนึ่งที่มอสพี่ว่ามอสน่าจะยังไม่เคยแต่ว่าต้องลองลองกินกระเทย
ผมอยาก จริงเหรอพี่มันรู้สึกไงครับ
ก็ดีนะเหมือนกับว่าเรากินเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องลองเปลี่ยนบ้างไปกินสัตว์อื่นที่เราไม่เคยกินแต่พอกินแล้วอร่อย
โอ้น่าลองครับอ่ะรู้แล้วผมต้องลองอะไรลองพี่บอก
จริงๆ
สักหนึ่งจุ่มสักหนึ่งจุ่ม
inbox ไปเลยนะคะที่ ไอ จี ของเขา
ใครก็ได้มาเปิดโลกให้ผมไหมนะผมอยากรู้โลกนั้นจังเลย
ความอ่อยหนึ่งความยั่วหนึ่ง
คิดไงถึงทักผมมาพี่
หล่อคำเดียวคือจบอืม
รูปไหนพี่ รูปไหน
เนี่ยรูปเนี้ย อืมเห็นปะเห็นไหมรูปอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ยเราโคตรเท่เลยพี่
ช่วยเห็นหน่อยช่วยเห็นหน่อยตอนนี้ ซี จี กำลังขึ้น เฮ้ยแต่เห็นรูปนี้แล้วคือชอบเลยรู้สึกว่าคนเนี้ยต้องออกกระเทยรีวิว
พี่ชอบอะไรในร่างกายตัวผม
รอยยิ้มพี่ว่าแกเป็นคนยิ้มสวยแล้วยิ้มแบบสดใสแล้วฟันสวยด้วย
เดี๋ยวถ้าแบบพี่มีแฟนแบบกวนตีนอ่ะพี่ชอบไหมพี่โอเคไหม
ก็ต้องกวนตีนเป็นเวลานะถ้าสมมติว่าเรากำลังเครียดๆอยู่มากวนตีนอะไรเงี้ยก็จะเจอตีนเหมือนกันแต่ถ้าสมมติว่า <laughs> ในเวลาปกติก็ชอบนะเพราะว่าเราก็เป็นคนที่กวนตีนเหมือนกันเห็นว่าเคยคบกับเด็กที่มีเสียเลี้ยงถ้าวันหนึ่งมีคนสนใจอยากจะเลี้ยงดูมอส
ครับ
คิดว่าเดือนหนึ่งเท่าไหร่ดี
โอ้โหสองหมื่นนิดๆก็อยู่แล้วพี่ผมไม่ค่อยติดแบรนด์เนมไม่ติดเลยส่วนมากที่แพงก็คือตอนนี้แต่งมอไซค์
เอส เอ็ม เอส เข้าค่ะให้เลือกหนึ่งอย่างระหว่าง OnlyFans กับ Pornhub เลือกอะไรคะ
พอนับครับ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันเลือกได้มันเลือกได้เลยชอบแนวไหน
นี่มอสทำหน้าตาหล่อๆให้ดูหน่อย
ครับ
นิ่งๆนี่คือหล่อเลย
ไอ้นี่คือหล่อนะครับนี่คือหล่อ
อะไรถ้าน่ารักล่ะ
君の虜にな
ไม่มี
ชอบคนอ่อนกว่าหรือแก่กว่า
ได้ทั้งสองอย่างครับถ้าทั้งทั้งสองคนมาพร้อมกันเลยก็ได้ครับ
หมู่เหรอ
ไม่เคยผมรู้แล้วอะไรที่ผมอยากทำ
อะไร
สองหนึ่งผมอยากทำอยากลองรู้เป็นไงสองหนึ่งเป็นไงอ่ะ
จริงปะเนี่ยพูดจริงปะเนี่ย
เอออยากรู้ผมไม่เคยลอง
นี่มอสความจริงแล้วมอสไม่ต้องมองหาใครนะมอสคบกับพี่คนเดียวคือจบแล้ว
ได้นะพี่นะ
ใช่เพราะว่ามอสอยู่กับพี่ใช่ปะสองคนเดี๋ยวพี่ไปหาพวกมาด้วย
เรื่องสดๆ ถามว่าให้ผมใช่ไหม
<laughs> มาลุมกินข้าวกันอะไรคน
อ๋อ
อ่ะเอสเอสเข้าค่ะอยากเห็นมอสถอดเสื้อได้ไหมคะ
เนี่ยพี่
ถอดเลยค่ะมอสถอดเลย อืม
เท่ปะ
เท่
ผมไม่ผมไม่สั่งใหม่แล้วแต่มันยังไม่รอบเลยอันนี้คือชื่อผม พงศรัน
อ๋อภาษาญี่ปุ่นไหนดูช้างดิไม่เห็นเป็นช้างเลยยืนยืนถอยถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย ข้างหลังมีสักไหม
เต็มหลังเลยพี่
แกเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีนะผิวพรรณดีดูแบบน่ากินอ่ะ
ใจล้างหล่อนะนะกิน ล้างมือหล่อ
<laughs> ต้องล้างมือเสมอนะช่วงเนี้ยโรคภัยมันเยอะ
อ่าใช่ช่วงนี้ต้องล้างแต่ของผมเล็กอะนะแต่ผมอะมีพ่วงที่ใหญ่
อืม ก็ฉีดใส่ปากก่อนแล้วเดี๋ยวที่เหลือค่อยว่ากัน
Wow.
มอสคะเวลาอยู่กับคนอื่นชอบเอาใจคนอื่นไหมคะ
อย่างที่บอกมาชอบกวนตีนพี่ชอบกวนตีนมากกว่า
อืมแล้วถ้าอยู่กับแฟนล่ะเอาใจแฟนไหม
ก็เอาเอาอื่นด้วย
อืม วันหนึ่งเอาใจได้กี่รอบคะ
รอบเดียวครับแต่คือรอบนั้นคือไม่
พังไม่จบ
ผมเน้นผลงานผมเน้นผลงานนะผมไม่เน้นแบบปริมาณ
และคุณภาพเนี่ยใช้เวลาในการถ่ายทำเนี่ยกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมง
สามสิบมั้งครับประมาณสามสิบ
ก็ได้นะมาตรฐาน อามอสคะอะไรเอ่ยที่ขาดไม่ได้เลยของสามอย่าง
โทรศัพท์ครับแล้วก็มืออุ้งมือของผม
แล้วก็อะไรอีก
เสียงเพลงครับผมชอบทำอะไรนะชอบเปิดเพลงคอคอไว้สมมตินะ
มอสคะถ้าวันนี้มอสเป็นแฟนกับพี่หนึ่งวันมอสคิดจะทำอะไรกับพี่บ้างคะ
อย่างแรกชวนกินข้าวครับกินข้าวเสร็จแล้วก็ทดลองงานจุ่มเล็กจุ่มเนี่ย
บอกเลยว่าครั้งเดียวก็ผ่านงานเลยแล้วแกก็จะ ติดใจให้ฉันทำงานถาวร
ไอ้ดูทรงพี่น่าได้นะได้นะดูนะ
แกรู้ตัวว่าแกเป็นคนที่หล่อมากนะอันนี้แบบว่าชมจากใจนะคะคือเป็นคนที่เห็นรูปในไอจีแล้วแบบเฮ้ยจึ้งว่ะคือหล่อน่ารักแล้วพอได้คุยแล้วแบบมีเสน่ห์อะ
ไม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดูแบบชมพูไปทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นอื่นครับก็ดิ
ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสติดไฟก็ได้หมดแหละ
มันโดนแดด โอเค
มอสคะอาหารที่มอสชอบมอสชอบกินอะไรคะ
ผมชอบกินเนื้อย่างครับเนื้อย่างติดมัน
ตอนกินเนื้อย่างครั้งแรกอะอายุเท่าไหร่คะ
มสี่ครับ
กินกับใครกับเพื่อนกับแฟนหรือว่ากับคนรู้จัก
แฟนคนแรกที่เปิดซิง
แล้วมอสอะได้เอาเนื้อของมอสอะฟาดหน้าฟาดปากแฟนนะ
ครั้งแรกไม่ครับหลังๆเริ่มฟาดแล้วหลังๆเริ่มจับหน้าฟาดปอกปอกปอก
แล้วแฟนเขารีวิวว่าไงบ้างบอกว่ามื้อนั้นอร่อยไหมให้กี่ดาว
ไม่เคยถามมีมันเด็กอ่ะเขาจะ feel เด็กมาก
แล้วเป็นไงบ้างครั้งแรกเราชอบไหมหมายถึงตัวเราเองอะชอบปะ
ตื่นเต้นพี่คือผมจำได้ครั้งแรกที่ผมเปิดซิงก็คือผมอะจองหนังเรื่องนี้เลยมือปืนดาวพระเสาร์แล้วคือจองไว้กี่โมงไม่รู้ผมแล้วผมก็เลยจุดจุดจุดไปปุ๊บสักพักเออไม่ดูหนังละช่างแม่งเถอะเอาก่อน
<laughs> เวลาที่จะชวนคนไปกินเนื้อย่างอ่ะจะใช้คำว่าอะไร
ไปดูพี่เตะบอลก่อนไหม
ก็คือจะรู้กันว่าถ้าชวนไปดูเตะบอลนี่คือ มอสคิดยังไงกับเพศที่สามรอบตัวในปัจจุบันนี้คะ
ผมคิดว่าเขาก็คือคนธรรมดานี่แบบนั้นแหละผมว่าบางทีเขาน่ารักดีนะบางทีแบบการพูดคำจาเขาแบบตอนนี้ผมอะไรก็เจอแบบอยากอมจังแบบไม่ต้องอาบน้ำแต่คือเราก็คุยกันเล่นไง
พอพูดถึงเรื่องเพศที่สามมันกลายเป็นเรื่องอมได้ไงว่างง
เออ
แต่เรื่องความเป็นกันเองต้องให้นางนะคือแบบคุยแล้วรู้สึกสนุกอ่ะ
ใช่ใช่คือเราเล่นนะก็คือผมเป็นสไตล์นะผมก็เล่นปกติเขาก็เล่นมันมันก็สนุกดีนะผมไม่ถือนะ
ให้คะแนนความกวนตีนของเราเนี่ยค่ะคิดว่าหนึ่งถึงสิบเท่าไหร่
เก้าครับพี่กวนตีนได้ทุกรูปแบบ
แล้วถ้าคะแนนตัวเองล่ะ
เจ็ดแล้วกันนะผมว่าให้พี่มาวัดดีกว่าจริงต้องมีใครมาวัดไหมครับแล้วมาบอกได้นะ พี่มีเวลาหนึ่งชั่วโมงกับผมนะพี่จะทำอะไรบ้างกับผม
ก็คิดว่ารู้กัน
ขอยกตัวอย่างสักหนึ่งได้ไหมสักหนึ่งอ่ะขอเด็ดๆหนึ่งเลยอ่ะเอาแบบมัดใจผมเลยอ่ะ
กินเนื้อย่างของแก
โอเคโอเคถูกใจทำไมพี่ถึงชอบเด็กกว่าพี่
เพราะแบบนี้ไง
อีกแล้วผมมีแล้ว
เอ้า
แอกก่อนเลยแอกแอกเลย
ทุกวันเนี้ยคนดูเขารู้กันหมดแล้วว่าการที่เลือกผู้ชายมาออกกระเทยรีวิวเนี่ยคือเป็น taste ของอ้ำเองเป็น taste ของพี่แล้วพี่รู้สึกว่าแบบเนี้ยคือได้
คือ พี่เป็นคนตัดสินใจเองหมดเลยเหรอ
ใช่
แล้วสุดปังนะ
โอเคนะคะวันนี้เรียบร้อยแล้วมาเจอกับผู้ชายที่แบบน่ารักแต่กวนมากเลยอะน้องมอสเป็นไงบ้างวันนี้มากระเทยรีวิว
เป็นกันเองสนุกดีพี่ตอนแรกผมมาตื่นเต้นนะผมคิดว่าแบบว่าผมจะเหมือนกับประหม่าแค่นั้นเลย
รอฟังนึกว่าจะมีสาระ
ผมนอนไม่หลับนะผมตื้อคำถามเราจะโดนอะไรหนักเพราะแบบว่าเออซ้อมอยู่ซ้อมอยู่
ไม่กล้าถามแรงเพราะอะไรรู้ป่ะกลัว YouTube บล็อก
แล้วพี่รู้สึกไงผมบ้างครับ
ดีมากรู้สึกว่าขอบคุณที่ตอบรับมาออกกระเทยรีวิวพอพูดจาแล้วรู้สึกว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยคุ้มค่ามาก <laughs> ใครที่ชื่นชอบมอสนะคะไปติดตามได้เลย ไอ จี ของเขานะคะคอนเทนต์ดีๆเพียบแน่นอนแล้วก็ติดตามด้วยนะคะกระเทยรีวิวค่ะกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage นะคะแล้วก็ YouTube Channel พิมพ์ไปเลยนะคะกระเทยรีวิวค่ะอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะว่าใครไม่รีวิว
กระเทยรีวิวครับ
<laughs> ลืมใช่ไหม
ไม่ลืมผมก็คิดอยู่ไง
Tonight. It will take a little longer to get you off my mind tonight.
ร้อนว่ะ
อันเนี้ย
เปิดแอร์เอาไม่อยู่เออสวยอันนี้สวยอะยัง
เอาเลย
<laughs> นี่เราเริ่มถ่ายแล้วนะเนี่ย
เอาจริงเหรอพี่
ใช่อันนี้เดี๋ยวจะเป็น behind the scene
ครับสวัสดีครับ
มาแป๊บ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 
อะไรก็ได้ชีวิตผมอะ
อะไรวะ
คิดไม่ออกอะพี่
เปลือง airtime มากเลยเนี่ยเดี๋ยวนะวันเนี้ยที่นัดกันเที่ยงอะแล้วแกเลื่อนเป็นบ่ายเพราะว่า ยังไม่ตื่น
ผมมาตื่นแต่กลัวปวดสมองผมตื้อผมก็เลยนัดบ่ายแต่ดูผมน่าจะดูแบบว่าไม่มีสาระอยู่
ดีแล้วไม่ต้องมีสาระทุกคลิปทุกคลิปมันก็ไม่มีสาระอยู่แล้ว
ผมใส่เสื้อเนี่ย
แล้วแต่อาศัยอะไรก็ได้เออลืมเลยว่ะลืมไม่ใส่เสื้อเลยอ่ะ
พี่ผมพูดตรงนะตอนเนี้ยผมพูดตรงเลย ผมปวดขี้อยู่
<laughs> บอกเลยว่าจริงจัง
เข้าไปกันพี่แบบว่าพี่พี่ผมนิ่งไปปะ
ฮะ
แล้วผมนิ่งๆเลย
เกลียด ไม่เคยมีแขกรับเชิญคนไหนเกลียดเท่านี้มาก่อนโอเคเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วไปขี้เลยป่ะ
แล้วบอกไปขี้เหรอพี่เจอกันผมว่าพี่
ไป บายบายขอบคุณมาก
ไปขี้แล้ว
เกลียด
Ven pa' acá. Oye, loca, ven pa' acá.